คลิปนี้เป็นคลิปเซอร์ไพรซ์พ่อปู่ บ่แม่นเซอร์ไพรส์ในวันเกิด แต่เป็นการเซอร์ไพรส์เพื่อขอบคุณ แต่บ่ค่อยย้ายมาอยู่นี่ นอกจากแฟนกับพ่อปู่นี่ล่ะค่ะ ที่คอยช่วยเหลือในทุกๆเรื่อง ตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบเลยก็ว่าได้ ก็เลยอยากขอบคุณพ่อปู่ แต่ก็บ่รู้ว่าสิซื้อหยังให้ลาวนะคะ เพราะลาวมีทุกๆอย่างแล้ว ก็ส่วนมากเขาเจ้าก็ซื้อกันเองนั่นล่ะค่ะ หรือบางทีแฟนลาวก็เซอร์ไพรส์ลาวแหน่นะคะ จริงๆแล้วโทรศัพท์ลาวก็บ่ทันพังดอกค่ะ แต่เราสืบทราบมาว่าลาวมักยี่ห้อนี้เนาะ แล้วตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ แต่ก็บ่ถือว่าตัวท็อปดอกค่ะ เราก็พอซื้อได้อยู่เนาะ ก็ถือว่าบ่เกินกำลัง ก็เลยจัดไปล่ะค่ะ ก่อนสิให้พ่อปู่นี่ แฟนก็ทักนะคะว่า สิซื้อให้ลาวเฮ็ดหยังว่าซั้นว่า เพราะว่าพ่อฉันก็มีเงินซั้น แฟนว่านะคะ แต่ข้อยคิดว่าตั้งแต่เราส่งทางบ้านเราเองอยู่เมืองไทย เราก็ส่งตลอดทุกเดือนอยู่แล้ว แต่อันนี้พ่อของแฟนเนาะ เราก็บ่ได้ให้เขาเจ้าทุกเดือน ข้อยเคยให้เงินลาวเทื่อแรก ก็คือเงินเดือนเดือนแรกที่ข้อยเฮ็ดงานอยู่นี่ เงินเดือนก้อนแรกที่ข้อยเฮ็ดงานอยู่นี่ ข้อยบ่เก็บไว้จักบาทนะคะ ข้อยแบ่งส่งทางบ้านอยู่เมืองไทย แล้วก็ให้พ่อปู่กับแม่ย่าอยู่นี่ ข้อยถือว่าเป็นการต่อบุญต่อคุณนะคะ ในการทำมาหากิน อันนี้เป็นเคล็ดของข้อยซื่อๆดอกค่ะ ผู้ใดสิเลียนแบบก็บ่ว่ากันเนาะ แต่ว่าปีที่แล้ว ข้อยได้เซอร์ไพรส์วันเกิดพ่อปู่ โดยการซื้อทีวีจอใหญ่ให้ลาว เพราะว่าสืบทราบมาว่าลาวกำลังจะเปลี่ยนทีวีใหม่ ลาวก็งงอยู่เดะค่ะ ว่าซื้อให้ลาวเฮ็ดหยังใหญ่ปานนี้ ข้อยเสียดายบ่ได้ถ่ายคลิปไว้ เพราะมัวแต่ตื่นเต้นย้านแผนแตก แฟนว่านางบ่เคยเซอร์ไพรส์พ่อแม่แบบนี้จักเทื่อ ข้อยกลับรู้สึกดีใจ ที่ได้พานางเฮ็ดสิ่งดีๆ ให้พ่อให้แม่นางเนาะ ปีหน้าปีต่อๆไป ก็จักสิเซอร์ไพรส์พ่อปู่แนวใดดอกค่ะ เพราะว่าลาวมีทุกๆอย่างแล้วอีหลี และคลิปนี้ ลาวบอกว่าลาวมักแฮงค่ะโทรศัพท์เครื่องนี้ เห็นแบบนี้ ได้ยินแบบนี้ พวกเราก็รู้สึกดีใจสุดๆเลยล่ะค่ะ